สวัสดีค่ะแฟนๆช่องข่าวเด่นหวยดังวันนี้ทีมงานก็มีข่าวสารเลขเด็ดมาฝากกันอีกเช่นเคยนะคะมาแล้วค่ะเลขโอ๋โกดังไปจริง ลุ้นรวยหนึ่งพฤศจิกายนหกแปดวันนี้แล้วนะคะสำหรับการประกาศผลรางวัลสลากกินแบ่งรัฐบาลเวลาที่ทุกคนรอคอยเชื่อว่าตอนนี้คอหวยทุกท่านก็คงมีเลขในใจกันบ้างแล้วนะคะแต่สำหรับท่านใดที่ยังไม่มีแนวทางวันนี้ทีมงานก็มีมาฝากกันอีกเช่นเคยค่ะโดยเป็นเลขจากคุณโอ๋โกดังนะคะซึ่งเลขของคุณโอ๋โกดังก็เข้าเป้ามาแล้วหลายต่อหลายงวดเลยนะคะมาดูกันว่าวันนี้คุณโอจะให้เลขอะไรกันบ้างซึ่งคุณโอก็ได้ให้เลขบนสอง สี่ล่างศูนย์บนสอง สี่ล่างศูนย์อย่างไรก็ตามเลขดังกล่าวเป็นเพียงแนวทางในการหาซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นนะคะโปรดใช้วิจารณญาณค่ะขอให้ทุกท่านโชคดีรับทรัพย์เป็นเศรษฐีกันทุกท่านค่ะขอบคุณที่มาจาก เฟซบุ๊ก คุณอนุชาพุ่มสวัสดิ์ค่ะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดกระดิ่งแจ้งเตือนจะได้ไม่พลาดคลิปดีๆใหม่ๆจากช่องข่าวเด่นหวยดังกันด้วยนะคะขอบคุณค่ะ